สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กินดี Channel นะคะ วันนี้เรามาทำของหวานกันค่ะ เพื่อดับร้อนนะคะ เป็นครองแครงค่ะ เราซื้อครองแครงสำเร็จรูปมานะคะ จากตลาดค่ะ เราซื้อมาถุงหนึ่งนะคะ ยี่สิบบาทค่ะ ไม่แพง แต่ว่าตัวอาจจะไม่เหมือนครองแครงหน่อยนะคะ ถ้าอยากสวยต้องทำเองค่ะ วัตถุดิบเรามีน้ำตาลทราย กะทิ หัวกะทิ แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็กลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ ถ้าใครชอบกลิ่นอื่นก็สามารถใช้ได้นะคะ ใครชอบใบเตยก็ใช้ใบเตยแทนได้ค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เรามีแค่นี้ค่ะ หัวกะทิ หางกะทิ น้ำตาลทราย เกลือ และก็ครองแครงสำเร็จรูปที่เราซื้อมาค่ะ หนึ่งกิโลกรัม ยี่สิบบาทค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เราจะตำ เราจะเตรียมน้ำกะทินะคะ น้ำ น้ำหวานสำหรับใส่ครองแครงนะคะ แต่แค่ครองแครงสงสัยไหมคะว่าจะดับร้อนได้ยังไง เดี๋ยวดูต่อไปค่ะ ใส่หางกะทิลงไปค่ะ ใส่เกลือนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ วันนี้ใช้น้ำตาลทราย สองร้อย กรัมค่ะ หางกะทิพร้อมน้ำนะคะ แปดร้อย กรัมค่ะ หัวกะทิอีก สองร้อย กรัมค่ะ สรุปแล้ววันนี้เราทำประมาณน้ำหวานประมาณ หนึ่งลิตรค่ะ เราคนให้ละลายนะคะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องเปิดไฟแรง ไม่ต้องให้น้ำกะทิเดือดค่ะ ให้แค่น้ำตาลละลาย น้ำกะทิมีความร้อน เกิดไอความร้อนขึ้นเล็กน้อยค่ะ เราไม่ต้องให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกมันค่ะ แตกมันแล้วไม่อร่อยค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ เพราะว่ากะทิของเราเริ่มร้อนน้ำตาลละลาย เกลือละลายเรียบร้อยแล้วค่ะ หัวกะทิ สองร้อย กรัมนะคะ หางกะทิ แปดร้อย กรัมค่ะ น้ำตาลทราย สองร้อย กรัมค่ะ เกลือ หนึ่งช้อนชานะคะ คนให้ทุกอย่างละลายกะทิร้อนค่ะ วันนี้ไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราปิดไฟค่ะ ในส่วนต่อไปเราไปเตรียมครองแครงกันค่ะ การต้มครองแครงนะคะ เราใส่น้ำสตรอเบอรี่เพิ่มกลิ่นเข้าไปนะคะ ใครชอบใบเตยก็ใส่น้ำใบเตย หรือชอบใบเตยสดก็ม้วนๆใส่ในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่ครองแครงลงไปค่ะ นี่นะคะ สีต่างๆน่ากินมาก น่ารับประทานมากค่ะ เราซื้อมา สองสาม วันแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีเวลาทำค่ะ แช่ตู้เย็นไว้ เขาก็จะออกความแข็งนิดนึงค่ะ ก็จะต้มนานนิดนึงค่ะ เพื่อให้เขาสุกนะคะ เนื่องจากเอา เอาออกมาจากตู้เย็นค่ะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะปั้นคองแคงเองค่ะ เราจะทำคองแคงขึ้นมาเองนะคะ แต่เนื่องด้วยเวลานะคะ แล้วก็ไปตลาดแล้วไปเห็นแล้วอยาก มีความรู้สึกว่าอยากกินค่ะ จริงๆเราอยากกินลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ แต่ หมดแล้วเหลือคองแคงอย่างเดียวค่ะ ก็เลยจัดเลยค่ะ เมื่อเขาสุกเขาก็จะลอยขึ้นแบบนี้นะคะ ลอยขึ้นมาเต็มผิวหน้าเลยค่ะ กลิ่นสตรอเบอรี่ก็ออกมาแล้วนะคะ ใครชอบกลิ่นใบเตยก็ใช้ใบเตยได้ค่ะ หรือใช้กลิ่นใบเตยเนี่ยเป็นขวดแบบนี้ก็ได้ค่ะ เดือดเดือดฟูฟูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟ แล้วนำไปล้างน้ำเย็นค่ะ ไปน็อกในน้ำเย็น นี่คือภาพที่สวยงามที่เราชอบมาก สีสันแบบนี้เราชอบจริงๆนะคะ สำหรับเรื่องของ อาหารขนมหวานค่ะ ชอบมาก ของแข็งสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปิดไฟแล้วก็ตักไปแช่ น็อกในน้ำเย็นน้ำธรรมดาค่ะ ไม่ต้องน้ำแข็งนะคะ น้ำเย็นธรรมดา นี่ค่ะ หน้าตา ของแข็งที่เป็นรูปหน้าตาอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เขาน่าจะทำแบบรีบๆ เป็นของแข็งบ้าง เป็น ก้อนแป้งบ้าง ค่ะ แต่ก็ยังไงก็คือแป้งคองแคงค่ะ ไม่รูปร่างไม่เป็นคองแคงแต่ก็ใช้ได้อยู่ค่ะ อยากได้สวยๆต้องปั้นเองค่ะ ต้องทำเอง ได้ เดี๋ยวเราจะทำแป้งคองแคงขึ้นมาเองค่ะ แล้วก็จะทำให้สวยๆค่ะ น่าทานกว่านี้ค่ะ แต่แบบนี้ก็ใช้ได้ค่ะ สีสันได้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะคนๆให้ความ ให้ความร้อนที่อยู่กับคองแคงออกไปค่ะ เราใช้สองน้ำนะคะ น้ำ น้ำแรกเราตักออกก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำที่สองลงไปค่ะ จากนั้นก็นำไปเก็บนะคะ ในภาชนะที่น้ำสามารถไหลออกได้ ที่กรองกะทิก็ได้ค่ะ ปล่อยให้ทิ้งสะเด็ดน้ำ เดี๋ยวเราจะนำของแข็งของเราไปเทในน้ำกะทิกันค่ะ มาแล้วค่ะ เทลงไปเลย เอ๊ะ แต่ทำไมเราทำน้ำหวานน้ำกะทิเยอะจังนะ เราต้องมีแผนอะไรแน่เลย พอเทลงไปแล้วจมเลยค่ะ แต่ก็ยังน่าทานอยู่ แต่เนื่องจากว่าอากาศร้อนนะคะ เราจึงมีความรู้สึกว่าเรานึกได้ว่าในตู้เย็นของเรามี เฉาก๊วยค่ะ เรามีเฉาก๊วยก้อนนะคะ ซื้อมาไว้หนึ่งกิโลกรัม เดี๋ยวเราจะนำมาเพิ่มสีสันให้ น่ารับประทานแล้วก็ดับร้อนได้อีกค่ะ นี่นะคะ เราหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาเทค่ะ นี่ นี่คือตัวช่วยในการดับร้อนค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูดับร้อนในวันนี้นะคะ ต้มแข็ง ต้มคองแคงใส่เฉาก๊วยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันค่ะ บอกเลย บอกเลยอร่อยมาก ฉ่ำๆชื่นใจเลยนะคะ ไม่สวยเฉพาะสีสันนะคะ แต่รสชาติแซ่บมากค่ะ ตักทานไปยิ้มไปค่ะ เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าอร่อยแล้วก็ คลายร้อนได้ค่ะ ถ้วยนี้ฝากพี่สาวค่ะ สีสันสดใสน่ารับประทานแบบนี้เลยนะคะ และอีกถ้วยหนึ่งก็ตักไว้เผื่อคุณพ่อค่ะ แต่คุณพ่อทานของแข็งไม่ได้ค่ะ ไม่มีฟัน ใช้อมอมดูดดูดเฉาก๊วยเอาค่ะ สำหรับเมนูดับร้อนคลายร้อนในวันนี้นะคะ ของแข็งกับเฉาก๊วยนะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กินดี Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แถมอีกถ้วยหนึ่งค่ะ ถ้วยนี้สำหรับคุณพ่อ ตักไปมีความสุขไปค่ะ เพราะว่าด้วยสีสันแล้วก็ เราทราบรสชาติแล้วค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง มันอร่อยชื่นใจถูกปากเราเลยนะคะ เราชอบมาก ตักยั่วค่ะ นี่เลยค่ะ คนยั่วอีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้กินดีลาไปก่อนลาอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ